วันนี้ก็มาพบกับ teacher รณกรนะ ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ที่เห็นอยู่หลังฉาก teacher นะครับ ก็น่าจะเป็นเราก็น่าจะรู้นะครับ เกี่ยวกับอาณาจักรอารยธรรมโรมันอันต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียง teacher อยู่ไหม
ได้ยินครับ
ครับ
ครับ
ครับพอดีนะครับ teacher ก็ไปลงโปรแกรมใหม่นะครับ ไปลงโปรแกรมใหม่ ตรงนี้หน้าจอของนักเรียนเนี่ยเขาเป็นเป็นรูป teacher ขึ้นรูปใหญ่ไหมหรือว่า
ไม่ครับ
เป็นจอเล็ก
เป็น เล็กครับ
จอเล็ก เปลี่ยน layout ใช่ไหมครับอ่า
ครับ
เปลี่ยน layout
เป็นแบ็คกราวด์
แถบเอาเดี๋ยว teacher ไปเปลี่ยน layout ก่อน layout พอเปลี่ยนแล้วมันเป็นยังไงนี่ ไปที่อัตโนมัติอ่ะก็พยายามที่จะให้คนพูดขึ้นมาเป็นจอใหญ่นะครับแต่ teacher ก็ไปลงโปรแกรมก็ต้องมาศึกษากับมันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มีฉากหลังนะครับ เพราะต้องการฉากหลังเข้ามาจะได้รู้เลยว่านะครับ เราเรียนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ วันนี้ก็เป็นอาณาจักรโรมันอืมอาณาจักรโรมัน ภาพมันกลับด้านอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ภาพมันกลับด้านลองแบบนี้ดูสิโอเคนะครับ ถ้ากลับด้านก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ดูตัวหนังสือด้วยอ้าวนะครับ เริ่มต้นนะ ก็จะไปนะครับ ในเรื่องของ conversation นะครับ teacher ก็จะพูดนั่นแหละนะ ก็จะถาม Wonderland ก่อนนะครับ Wonderland ก็เปิดไมค์เตรียมตอบคำถาม teacher นะครับ conversation โอเค Wonderland how do you go to school?
I go to school by car.
Very good. โอเคพีรกรเบ้าหล่อเพชร I ask you what day is today?
Today is Friday.
Thank you. ชนภัสสร What's color for Friday?
Blue.
El Nachariya How many days are there in a week?
Seven days.
เปียกปูน
ค่ะ
Nowadays nowadays what month?
September.
September. อาทิตาสหานาม How many days for September?
อาทิตตาสหนาม How many days for September? เงียบกิ๊บ อยู่ไหมเนี่ยไปซะแล้ว โอ้โหเอารัชนนท์สุภผล How many days for September? รัชนนท์ไม่มาใช่ไหม
ครับครับอะไรนะครับ
อ่า How many days for September? There are
เอ่อ twenty eight
กันยายนบ้านคุณมี ยี่สิบแปด วันนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าหากชาวมนุษย์ทั้งหลาย
อ่ะเอเตอ thirty thirty
อ่านะ September ก็ตอบ thirty day นะครับ อ้าว วันนี้ไปแชร์ในเรื่องของอ่าก็เรียกว่า ลับสมองนะครับ แชร์ไป พอแชร์ไปแล้วเนี่ยมันจะดังกุ๊กลุกนี่คือแชร์ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องกดแชร์ใหม่กันอยู่อย่างนี้นะครับ ด้วยระบบแอปพลิเคชันที่ทันสมัยนะครับ อ้าว มาแล้วนะครับ เดี๋ยว teacher แชร์หน้าจอให้ดูก็จะอธิบายนะครับ จะอธิบายว่าให้จับคู่หลักฐานกับอารยธรรมทางประวัติศาสตร์โลกนะณเวลานี้จะอธิบายไปก็ยังอธิบายไม่ได้หรอกนะครับวิธีการก็เริ่มเล่นเข้าไปนะครับ เออ เดี๋ยวจะไปให้เราได้ทดทดลองดูนะครับ ก็บอกว่าให้ลากนะครับ ลากข้างบนเนี่ยมาหานะครับว่าสมมติว่าอียิปต์อันไหนมันเกี่ยวเนื่องกับอียิปต์คุณต้องมองดีๆนะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้า สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าคำตอบนะครับ สี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าคำตอบคุณให้ไม่ใส่ ถ้าคุณไม่เอาลงสี่เหลี่ยมมันก็จะเด้งกลับนะ อ้าว อันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับ ลับสมองเดี๋ยวแชร์เลยดีกว่านะครับ เตรียมรับลิงก์กันด้วย teacher จะแชร์ตรงนี้แหละนะ คัดลอก แล้วก็จะแชร์ตรงที่ ตรงในไดร์ข้อความในห้องเรียนเรานี่แหละนะครับเตรียมไปเปิดดูกันนะอ้าวเอาแชร์ไปแล้ว พวกคุณก็ดูเข้าไปด้วย บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ชัดเจนยังไง
สวัสดีครับ
ผมเข้าไปในนั้นไม่ได้ ผมก็จะไปแชร์ในในไลน์ห้องอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคตัวหนังสือมากลับด้านอีกแล้วนะ กลับด้านก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว teacher ก็จะกลับมันคืนได้นะครับ กลับด้านใช่ไหมอืมกลับชนกลับนี่อ่ะ อ้าวกลับชนกลับ โอเค อันนี้ก็ลับสมองไปนะครับ นักเรียนก็ลองไปหาคำตอบดูนะครับ โอเคไหม ในลับสมองคงไม่ยากหรอก หรืออยากจะเขียน <laughs> อ่าหยุดการแชร์ไว้ประเดี๋ยวหนึ่งนะครับรับสมองผ่านพ้นไป ก็วันนี้ยังอยู่ที่ในเรื่องของอารยธรรมโรมันนะครับ อารยธรรมโรมันอันยิ่งใหญ่ไพศาล และเกรียงไกรนะครับ teacher ก็จะให้เราไป รับชมนะครับ อารยธรรมโรมันนะครับ ว่ามีห้าภูมิปัญญาที่ฝากไว้เป็นมรดกโลก
ราชอาณาจักรโรมันถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่
เสียงเสียงมันสะท้อนไหม
แปด ก่อนคริสตกาล
เสียง teacher สะท้อนไหมนี่
เป็นจักรวรรดิโบราณเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพลบน
ครับสะท้อน รอดครับ
โอเคปิดให้ละ
คาบสมุทรอิตาลีทางตอนใต้ของทวีปยุโรป
หายแล้วครับ
ก่อนที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกจะล่มสลายไปในช่วงศตวรรษที่ ห้า ในห้วงเวลานับพันปีแห่งความรุ่งเรือง ชาวโรมันได้ริเริ่มประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมในด้านต่างๆ ที่เป็นต้นแบบและส่งผ่านอารยธรรมเก่าแก่อันทรงคุณค่าเหล่านี้ตกทอดมายังปัจจุบัน อับดุลไททูบจึงขอรวบรวม ห้า ภูมิปัญญาที่อาณาจักรโรมันฝากไว้ให้เป็นมรดกโลกมาฝากกันครับ หนึ่ง ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม กรุงโรมเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโรมัน จึงมีการสร้างถนนที่เป็นเครือข่ายเชื่อมต่อถึงกันรวม สามร้อยเจ็ดสิบสอง สาย เชื่อมต่อไปยัง หนึ่งร้อยสิบสาม เมืองทั่วอาณาจักร รวมเป็นเส้นทางยาวกว่า สี่แสน กิโลเมตร เพื่อประโยชน์ด้านการปกครอง การรบ การเดินทางติดต่อ และการค้าขาย ด้วยเทคนิควิศวกรรมที่ล้ำยุค ถนนของชาวโรมันจึงทนต่อสภาพน้ำท่วม ออกแบบให้ปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตราย มีการใช้อิฐที่ทำจากหินแกรนิต ผสมกับลาวาจากภูเขาไฟ และในเส้นทางที่ต้องผ่านอุปสรรคกีดขวาง ก็จะเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขา สร้างสะพานข้ามทางน้ำ ถนนที่สร้างตั้งแต่ยุคโรมันบางส่วน ยังเป็นเส้นทางที่ใช้งานได้มาได้จวบจนถึงปัจจุบันนี้ และยังเป็นต้นแบบของการสร้างถนนในหลายประเทศของยุโรปอีกด้วย
ให้มันโฆษณาหน่อย
สอง ปฏิวัติระบบส่งน้ำ สะพานส่งน้ำปงดูกา ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส สร้างขึ้นราวศตวรรษที่หนึ่ง เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมด้านการประปาของชาวโรมัน ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายท่อส่งน้ำโบราณเพื่อระบบชลประทานสำหรับดื่มกินและใช้ในชีวิตประจำวัน มีการต่อท่อเข้าไปในใจกลางเมือง โรงอาบน้ำสาธารณะและบ้านเศรษฐี แม้ว่าอินเดีย อียิปต์ และกรีกจะรู้จักการสร้างระบบประปามาก่อนโรมัน แต่การคิดคำนวณเรื่องความลาดชัน องศาของการวางท่อ และการนำหินมาสร้างเป็นท่อส่งน้ำ ต้องยกให้ชาวโรมัน ท่อประปาบางช่วงมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร แม้กระทั่งน้ำพุเทรวีใจกลางกรุงโรมที่นักท่องเที่ยวพากันมาโยนเหรียญอธิษฐานเสี่ยงทาย ก็มีระบบประปาดั้งเดิมของชาวโรมันอยู่เบื้องหลังด้วยเช่นกัน สาม คอนกรีตโรมันผ่านบทพิสูจน์แห่งกาลเวลา คอนกรีตของชาวโรมันยังถือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้งานก่อสร้างมั่นคงแข็งแรง โดยมีส่วนผสมสำคัญคือมะนาวและหินจากภูเขาไฟ ซึ่งกลายมาเป็นวัสดุก่อสร้างที่คล้ายกับปูนซีเมนต์ในปัจจุบัน ทำให้งานก่อสร้างก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะใช้เพียงแค่แรงงานคนไร้ฝีมือจำนวนมาก เทส่วนผสมลงบนแม่พิมพ์ ก็จะได้ออกมาเป็นก้อนคอนกรีตที่เหมือนกับอิฐ ประหยัดเวลาและต้นทุนกว่าการใช้หินเป็นส่วนประกอบหลักของอาคาร ที่ต้องใช้ช่างแกะสลักหรือช่างสกัดหินที่มีฝีมือ และใช้เวลานานกว่าในการก่อสร้าง คอนกรีตแบบโรมันนำไปใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ ทั้งถนน งานประปา สะพาน อุโมงค์ และอาคาร ซึ่งยังคงหลงเหลือหลักฐานแห่งความแข็งแกร่ง ผ่านกาลเวลาหลายพันปี จวบจนถึงปัจจุบัน สี่ ซุ้มโค้ง พื้นฐานงานโครงสร้างขนาดใหญ่ โรมันไม่ใช่ชาติแรกที่ให้กำเนิดซุ้มโค้ง แต่เทคนิคการสร้างของวิศวกรโรมันโบราณ ทำให้ซุ้มโค้งของโรมันกลายเป็นตำนานด้วยการคำนวณที่แม่นยำ และการใช้หลักสมมาตร ในการก่อสร้างซุ้มโค้งจะนำกรอบไม้มาทำรูปคล้ายเกือกม้า ขึ้นเป็นฐานในช่วงแรก แล้วจึงนำงานหินมาประกอบด้านบน โดยหัวใจหลักคือหินคีย์สโตนที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งประกอบเข้ามาเป็นชิ้นสุดท้าย และจะทำให้น้ำหนักถ่ายเทไปยังลิ่มหรือหินก้อนอื่นๆ ถ่วงดุลยึดเกาะกันได้อย่างเหนียวแน่น ไม่ต้องอาศัยกรอบไม้เป็นฐานอีกต่อไป ซุ้มโค้งนี้ยังถือเป็นส่วนประกอบสำคัญในงานก่อสร้าง สามารถรองรับน้ำหนักงานโครงสร้างขนาดใหญ่ไม่ให้พังถล่มลงมา โดยที่ยังคงความสวยงามเอาไว้ได้ และถือเป็นมรดกชิ้นสำคัญด้านสถาปัตยกรรมของโรมันที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งในรูปแบบของอาคารเก่าแก่ดั้งเดิม และถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ส่งอิทธิพลไปทั่วทวีปยุโรปในยุคต่อมา ซึ่งมีการนำระบบซุ้มโค้งไปปรับใช้ในการสร้างอาคารต่างๆ สิ่งก่อสร้างที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งซุ้มโค้งของโรมันก็คือโคลอสเซียม สนามต่อสู้ทรงกลมขนาดใหญ่จุได้กว่า ห้าหมื่น คน ที่ที่เหล่านักสู้กลาดิเอเตอร์ได้ลงสนามประชันฝีมือต่อสู้กับทั้งคนและสัตว์ และยังเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก รวมไปถึงประตูชัยคอนสแตนตินที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็มีซุ้มโค้งขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะหลังศึกสงคราม โดยชาวโรมันมักนิยมสร้างประตูชัยคร่อมบนถนนสายสำคัญที่ผู้คนผ่านไปมาจำนวนมาก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ห้า อาวุธและเทคนิคการแพทย์ นวัตกรรมจากสนามรบ ชาวโรมันเคยชินกับการศึกสงครามเพื่อขยายอาณาจักร ไม่ว่าจะทางบกหรือทางน้ำ มีอาวุธหลายอย่างที่ถือได้ว่าชาวโรมันเป็นต้นแบบในการคิดค้น ทำให้ได้เปรียบและมีชัยเหนือศัตรู เช่น เครื่องยิงปืนใหญ่แบบพกพาเคลื่อนที่ไปในสนามรบได้ โล่ที่ใช้เป็นเกราะป้องกันตัวของทหารที่คล้ายกับกระดองเต่า สะพานที่ใช้พาดไปยังเรือรบของฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้ทหารโรมันบุกเข้าไปพิชิตคู่ต่อสู้ได้ เหนือสิ่งอื่นใด นวัตกรรมที่ถือว่าก้าวหน้าที่สุดในกองทัพโรมันคือการแพทย์ จนมีการกล่าวกันว่าทหารโรมันที่ออกรบมีอายุยืนกว่าชาวบ้านธรรมดาเสียอีก นั่นเป็นเพราะแพทย์สนามมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดเป็นอย่างมาก เทคนิคการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตทหารบาดเจ็บได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ตรงในภาคสนาม อย่างการรู้จักใช้คีมหนีบหลอดเลือดใหญ่เพื่อยับยั้งการสูญเสียเลือดจากบาดแผลฉกรรจ์จากการต่อสู้กับศัตรู รวมไปถึงเทคนิคการห้ามเลือดก็เกิดขึ้นในกองทัพโรมันเช่นกัน วิธีการเหล่านี้ได้ส่งผ่านมายังการแพทย์แผนตะวันตกในเวลาต่อมา นอกจากงานด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม อาวุธยุทโธปกรณ์การแพทย์แล้ว ชาวโรมันยังมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่ส่งผ่านมาจวบจนถึงปัจจุบันในด้านต่างๆอีกมากมาย รวมไปถึงหลักฐานของกฎหมายสมัยใหม่ที่เรียกกันว่า กฎหมาย สิบสอง โต๊ะ ที่เป็นต้นแบบพื้นฐานของระบบกฎหมายโลก รวมไปถึงวรรณกรรมที่ส่วนใหญ่เขียนเป็นภาษาละติน ทั้งเรียงความ บันทึก ประวัติศาสตร์ กลอน บทละคร ที่ล้วนมีอิทธิพลกับการเขียนหนังสือในยุคต่อมา ตลอดจนการเผยแพร่ข่าวสารในรูปแบบของหนังสือพิมพ์กำแพง หรือการนำเรื่องราวที่น่าสนใจไปติดประกาศไว้ในจุดที่มีผู้คนจำนวนมากผ่านไปมา รวมไปถึงปฏิทินแบบอธิกะสุรทินที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก แม้จะมีต้นแบบมาจากอียิปต์ แต่จูเลียสซีซ่าผู้นำอันยิ่งใหญ่ของโรมันที่ไปนำแนวคิดนี้มาเผยแพร่จนได้รับความนิยมไปทั่วยุโรป ก่อนจะส่งอิทธิพลไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
อ่า เป็นยังไงบ้างนั่นแหละครับคือ อาณาจักรโรมันนะครับอารยธรรมโรมันที่ได้ทิ้งร่องรอยแล้วก็ ผู้คนก็เห็นว่านะครับเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทางด้านการแพทย์นะครับรู้จักวิธีการผ่าตัดการสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับใช้ไม่มีตะปูเลยนะครับไม่มีอะไรที่จะ เป็นสิ่งที่ไปกลัดไปยึดได้นะครับแต่ก็ใช้วิธีการที่มีการคำนวณนะเขาบอกว่ามีการคำนวณ คำนวณได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราก็ จะได้จดจำนะครับในเรื่องของอาณาจักรอารยธรรมโรมันที่มีผลต่อพวกเรานะครับ อ้าว จะขอแรนดอม คุณรู้จักอาณาจักรโรมันอย่างไรนะครับ คุณรู้จักอาณาจักรโรมันอย่างไร วันนี้ก็จะมีผู้โชคดีนะครับที่จะมาพูด ให้เพื่อนๆฟังนะครับ อ้าวเด็กนางสาวนัชริยา นางสาวนัชริยาอยู่ไหมครับ นับหนึ่งถึงสามไม่อยู่นะครับ อยู่ไม่อยู่โอเค ตอนนี้ก่อนที่จะไป ตรงนี้นะครับก็เช็คชื่อก่อนเลยดีกว่านะครับเด็กอยู่ไม่อยู่จะได้รู้นะครับว่ามีใครอยู่ใครหาย วันนี้วันที่สามครับกันยายนชยุทธเดชารัตนฤทธิ์
มาครับ
รัชชานนท์สุภผล
มาครับ
จิราวุธเฉินณภัทรยี่ทอง ชัยวัฒน์หลวงอิน ณัฐพานิชกุล
มาครับ
โอเค ธนกฤษทองคำเปลว ไม่มา แล้ว เวลาเขาจะจบแล้วจะมาหรือเปล่าธนกฤษนะธกรทรัพย์อิ่มเอิบ พีรกรเบ้าหล่อเพชร
มาครับ
ครับทิติกรธีรภาพพันธ์
มาครับ
ณัชริยาหิรันติยกุล
มาค่ะ
อาทิตยาสหนาม เห็นมีเข้าเข้าออกออกอยู่หลายรอบมันเป็นยังไงอาทิตยา ชนภัสสรสอนจันทึก
มาค่ะ
เพ็ญนภาปื้อแอ้ อรบุตรแสงรำ
มาค่ะ
จิดาภาสุวรรณวงศ์ เตชนีขาขึ้น นันทิกากลิ้งพลาย และ อชิระ เออ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผู้คนที่มาก็ ยังคงไม่มากันก็มีคนมาก็เอาคะแนนประจำวันที่เก้าไป และใครที่มีติ๊กในของวันที่เก้านี่ก็ได้คะแนนส่วนของวันที่เก้าไปนะครับ อ่าเห็นแล้วคุณอาทิตยา ผมหยวนให้นะครับคาบนี้ แต่คาบหน้าคุณต้องเปิดไมค์ได้นะครับ อ้าว คาบนี้หยวนนะครับ ไปดูสิครับ teacher จะถามพวกท่านรู้จัก อารยธรรมโรมันกันยังไง ถูกต้องครับ ผู้โชคดีวันนี้ โอเค คุณรู้จักอารยธรรมโรมันอย่างไง คุณพีรกรเบ้าหล่อเพชร เชิญครับ
เอ่อ อารยธรรมโรมันเป็นอารยธรรมที่สมัยนั้นมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ก้าวนำกว่าประเทศอื่นครับผม
เช่น
และบางเทคโนโลยีก็ยังใช้มาถึงทุกวันนี้ครับ
เช่น
เอ่อการสร้างถนน
พอ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ตอบ
ครับผม
อ้าวพอขอบคุณมาก
ใช่ครับ
อ่าก็ไปอีกท่านอื่นดูซิ ท่านอื่นเป็นยังไงมั่งนะครับ ท่านอื่นอ่านะครับ ดูซิครับ continue ไปที่ท่านอื่นอยู่ วันนี้ก็เมื่อวานก็ลงโปรแกรมใหม่นะครับ ลงโปรแกรมเป็น Windows ซึ่งมีตัวที่ทำให้เกิดมีฉากหลังนะครับ วันนี้ก็อาจจะมีช่วง ที่จะทำให้สะดุดไปบ้างนะครับ อันนี้ไม่อยู่นะครับ คุณณภัทรนี่ ตกลงเขายังอยู่ในห้องเราหรือเปล่านะครับ แต่มีเข้าไปทำแบบประเมินอยู่ อืม รออ่านหนังสือสอบอย่างเดียวหรือเปล่า มันจะไม่มีคะแนนวันที่สาม กันยายนให้นะ คนที่มาเนี่ยคุณมารักษาคะแนนวันที่สามไว้ อ้าวเชิญนะครับ คนนี้นะครับชื่อตัวเองแล้วนะ ได้แก่นายชยุทธเดชา เอ่อชยุทธเดชารัตนฤทธิ์
ครับผม
อ่าคุณพูดไปเลยครับ
รู้จักว่า ครับ ให้ทำอะไรนะเชื่อ
คุณรู้จักอารยธรรมโรมันอะไรบ้าง
เอ่อรู้จักว่าเขามีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ
เช่น
โคลอสเซียมครับ
เหรอ
แล้วก็ประตูชัยครับ
มี เคยไปเที่ยวไหม
เคยครับ
ประตูชัยมันอยู่ตรงไหน หลังย่าโมเหรอ
อยู่ ไม่ใช่ครับคนละที่ครับคนละที่
อ่า คุณไปแล้วอ่าเล่าให้เพื่อนฟังประสบการณ์ไปประตูชัยอ่าเล่ามา
ไปโคลอสเซียมดีกว่าครับ
อ้าวคุณก็ว่าเล่ามา ผมจะฟังแล้วเออเชิญ
ครับผมก็ <laughs> เราว่าไงดีอะชื่อ
เอ้าคุณไปเที่ยวโคลอสเซียมแล้วคุณเป็นยังไงคุณก็ว่าไป
ก็สวยงามมากครับแล้วก็ตำรวจเยอะมากเลยครับ
เออ ประสบการณ์จาก
ครับผม
การลงเครื่องบินไปอิตาลีคุณเป็นยังไงบ้างในวันนั้น
อ๋อ
แชร์ให้เพื่อนฟังเลย
ก็มีตกหลุมอากาศนิดหน่อยครับวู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 บ ครับผมก็มีตกหลุมอากาศแค่นั้นนะครับ
เออ แล้วประทับใจอะไรในประเทศอิตาลี
เออ อาหารอร่อยดีครับเชื่อ
วัดวาอารามสวยไหมครับ
สวยครับ
อืม แบบ
อลังการครับ
แบบอยู่ข้างหลัง teacher เลยไหม
ครับผมประมาณนั้นเลยครับ
เออ ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ได้ตัวแทนหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ขอบใจมากสำหรับ ตัวแทนหมู่บ้านได้ถูกคนพอดี teacher ก็ไปมาแล้วนะครับ นี่ไปผ่านทาง YouTube แต่ว่าไอ้วันเดอร์แลนด์หรือชยุทธนี่เข้าไปด้วย โดยตรงนะครับ อ้าว อ่ะ มาดู live worksheet วันนี้นะครับ เป็นเรื่องอะไร ก็ แชร์ไปเนี่ยได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือว่า ยังไม่ขึ้น เพราะว่าแชร์หน้าจอไม่ได้ ระบบมันก็รายงานมาแบบนี้นะครับ มันอาจจะช้า พอคลิกไปแล้วนี่บอกเด้งกลับมาว่าแชร์ไม่ได้ ก็ต้องกลับมาบนใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเรื่องของอารยธรรมโรมันนะครับ พวกโรมันได้ขยายอิทธิพลการครอบครองดินแดนไปศูนย์กลาง ความเจริญของอารยธรรม อารยธรรมอะไรมาจากอะไรก็เลือกเอาตรงนี้นะครับ มีให้เลือกนะครับ มีเมโสโปเตเมีย มีอารยธรรมกรีกนะครับ แล้วก็ข้อที่สอง ชาวโรมันได้สถาปนาการปกครองระบอบอะไรไปดูมานะครับ สังคมนิยมหรือสาธารณรัฐ อันนี้ก็คลิกเติมเอา อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายดายสำหรับพวกเรานะครับ ไม่ต้องไปเปิดหนังสือค้นหา แต่เมื่อ แต่ถ้าเมื่อเราสงสัยเราก็ไปเปิดหนังสือค้นหามาเลือกเอาคำตอบนะครับ เมื่อคุณได้แล้วคุณกด finish นะครับ คุณกด finish แล้วก็จะขึ้น check my answer เลือกด้านซ้าย จะมีคำว่า check my answer นะครับ จากนั้นก็แคป ผลงานของคุณนะครับ ส่งมานะครับ teacher ก็จะได้แชร์นะครับ copy link นี้ให้เลยนะครับ Copy link มา แล้วก็เอามาวางไว้ในหน้าแชร์ให้กับทุกคนอยู่ในอยู่ในห้องเรียนนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปวางไว้อยู่ใน อยู่ในไลน์กลุ่ม เป็นที่เรียบร้อย แชร์ไปสองจุด โอเค อ้าว มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่ามีใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เช็คชื่อไหมครับ มีไหมเออ
ไม่สงสัยครับ
สงสัยหน่อย สงสัยหน่อย
ไม่รู้จะสงสัยอะไรครับเนี่ย
เออสงสัยว่าอ่ามีใครช่วยบอก teacher ได้นี่
สงสัยว่า
สงสัยว่าเปลี่ยน layout เปลี่ยนแบบไหนนี่ ให้ teacher ไปแล้ว
ทำได้ผมครับ
แล้วมันมาเป็นหน้าจอใหญ่
ไม่รู้
นี่มันก็กลายเป็น มันก็กลายเป็น Wonderland มาเป็นหน้าจอใหญ่ที่ทั้งที่ Wonderland ไม่ได้พูด
อ่ะ
teacher ก็พยายามไปหาอยู่
ไปย่
เอาช่วยหน่อยเวลายังมีอยู่ teacher จะคลิกตรงไหน คลิกตรงสปอตไลท์
ำเชื่อเชื่อตึงเชื่อเชื่อได้ตึงหน้าจอผมหรือเปล่า
ตึงเหรอ
เชื่อได้กดไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ตึงนี่ teacher ก็เปลี่ยน layout ไปเรื่อยนี่
ปักหมุดนะเชื่อได้ปักหมุดผมหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ปักหมุดหรือเปล่า ก็ไม่ได้ปักหมุด มันแบบไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ
ไม่รู้นะเออ
ถ้าปักหมุดผมใช่ไหม ต้องปักหมุดใช่ไหมเออ
ใช่ครับถ้าถ้าปักหมุดก็จะใหญ่
เออเออเออ teacher ก็ขอบคุณนะ ไปลงโปรแกรมมาเมื่อวานแล้วก็
บักเอิบเลยใช่ไหม
แล้วก็ยังคง อืม ยังคงใหม่กับมันอยู่นะครับ ทุกทีก็จะใช้วิธีการเรียนรู้กันแบบ อืม แบบซูมนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาขอบใจมากที่มาช่วยเหลือ ทีนี้ตัวหนังสือด้านหลังมันก็ยังคงเป็นระบบที่มันกลับหัวก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่เรื่อยไปนะครับ อ้าว ไม่มีอะไรแล้วก็ทำงานง่ายๆนะครับทำมาส่งนะ ก็ช่วยกันไม่ให้พวกคุณต้องเขียนหนังสือเยอะนะนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ เมื่อไม่มีใครสงสัยอะไรนะครับ ก็โอเค I would like to say thank you see you next time bye bye สวัสดีนะครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่หมดเลย